ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้มแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้มันหนักอันนี้มันหนักเดี๋ยวทุบเท้าค่ะ
วันนี้จะทำอะไรครับแม่ปุ๋ย
วันนี้จะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทำปังเย็นนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย
ปัง
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ก็คือปังเย็นมันไม่ใช่ปังเย็นอ่ะเหมือนเป็นนมเย็นนะ ส่วนผสมของมันคือมีนมตาหมี แล้วก็น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย แล้วมารวมกัน
อ๋อน้ำแดงธรรมดากับนม
ใช่ นมตราหมีเอามาใส่ในถุงซิปล็อกแล้วเอาไปนอนในให้มันแช่แข็งในช่องฟรีซพอมันแข็งปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
นมสดนมจืดอะไรอย่างนี้ ช่องฟิต
พอมันแข็งแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เตรียมท็อปปิ้งต่างๆ ไม่ว่าจะมีป๊อกกี้ มีขนมปัง มีคุกกี้อะไรต่างๆ นานา
เอาแล้วตอนนี้คือทำยังไงอ่ะ
และให้หนูยิ้มหนูแย้มทุบ ของหนูยิ้มดูสิ โอ้ได้แล้วนะ
สั่งอยู่แล้ว
ได้แล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
ไหนคน
โอเค
บอนนี่ขอจัดหน่อย
ให้หนูยิ้มโอเค
อ่ะตกแต่ง
โอเคให้หนูยิ้มหนูแย้มตกแต่งเลย
ตรงก้นเหรอ
อ่ะ
ค่ะ
ใส่ไว้ตรง
เอาอย่างนั้นหน่อยอย่างนั้นหน่อย
ปังบอก
โอ้โห
ไว้ปิดตรงนั้นปิดตรงนั้น
ช่วงนี้หนูยิ้มหนูแย้มเริ่มเปิดเทอมแล้วนะเอ้ยเปิดไม่ใช่เปิดเทอมนะโรงเรียนเปิดแล้ว
ให้ไปนั่งเรียนที่โรงเรียนได้แล้วนะคะ
วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเลยเหรอคะ
ใช่วันนี้วันแรกเลยโอ้ยแมงวันมาแล้วเด็กๆคะ
สอง
ขึ้นป .2 แล้ว
เร็วๆแมงวันมันเล็ดลอดเข้ามา
อ่ะเร่งมือนิดนึงเร่งมือนิด
โอ้
เสร็จ
นึง
หนูยิ้มหนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะ
แล้ว
ให้หนูยิ้มตักเองเลยนะคะ
อ่ะหนูยิ้มตักเองเลยเดี๋ยวรอช้อนกันหรอก
เอาไว้แค่
โอเค
หนูแย้มขา
อ่ะหนูแย้มหนูยิ้มอ่ะชึบ
หนูแย้มขา
โอ้โห
ตักลงไปเลยพูนๆเลยนะงั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยเอาถุงนี้ไว้
โอ้โห อ่ะหนูยิ้มพอแล้วลูกไหนจะท็อปปิ้งอีก อ่ะ ยิ้ม โอ้โหหนูยิ้มเขาจะเลอะทำฟูฟู โอ้โหเลอะเทอะหมด อย่าทำให้เลอะขนาดนั้นสิคะ ยิ้มพอยัง
เสร็จ
อ่ะยิ้มพอแล้ว
หนูยิ้มพอหรือยังคะ
ตกแต่งเลย
ตกแต่งเลยจ้า
แบ่งกันพอเท่ากันนะโอ้ยน่ารัก
นี่หมุนประคังให้พี่ก้องดู นี่
น่ารักจังเลย
โอ้พอละ
โอ้โห
โอ้ลงคงค้างนิดหนึ่งห้องครัวแม่ปุ๋ย
ของหนูแย้มของหนูแย้มข้างล่างมันเริ่มมีความเละๆหน่อย โหดูยิ้มไอ้ยา อ่ะ ไอ้ยา เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ หนูยิ้มจับโชว์พี่ก้องหน่อย
เย
ยิ้มหวานด้วยนะ
้ยิ้มมาหน่อยยกโชว์ขึ้นยกโชว์ขึ้นยกขึ้น
ยกโชว์ขึ้น
โอ
ของหนูแย้มก็เสร็จแล้วยกโชว์ขึ้นหน่อยยกโชว์ขึ้นยกโชว์ขึ้น
โชว์เลยนะ
ยิ้มหวาน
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 ขอเอาช้อนนี้นะ
โอ้ยทำไมใช้ช้อนเนี่ยมันเป็นรู
อยาก
อ่ะ
นะเอาหนูแย้มทำไมอ่ะ
กินปาก
โอเคอ่ะชิมเลย
หนูแย้มชอบกินเปล่าๆพ่อว่าอย่างนี้ดีนะเอานมใส่เลยเด็กก็ได้กินนมเหมือนเดิม
ชิมเลยค่ะ ใช่เด็กๆก็ได้ดื่มนม
ได้กินนมเหมือนเดิม
ใช้นมโรงเรียนก็ได้นะเด็กๆนมโรงเรียน
ใช้นมอะไรก็ได้ แล้วก็ใช้แบบน้ำหวานเฮลูบอยอ่ะ
เพราะเราได้ฟรีอยู่แล้วไงนมโรงเรียน
ใช้ได้นะ
อุ้ยลืมไปเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
ลืมใส่น
ย้ำคนกินบ่อยก็เลยรู้
ขอโทษค่ะ แม่ปุ๋ยบีบให้นะหนูย้ำทำพอก่อนนะย้ำปล่อยมือ
ย้ำชอบกินบ่อย
จริงต้องใส่
ก่อนเอานี่ออกก่อนค่ะลูก
นมข้นหน่อย มีความจืดนิดหน่อยเพราะเป็นนมเปล่าๆอ่ะ
บายบาย
เอาท็อปปิ้งออกก่อนละคะ
<laughs> สรุปแล้วไม่ใช้ไม่หนูยิ้มหนูแย้มไม่ค่อยชอบกินขนม
ไม่ชอบท็อปปิ้งปล่อยมือนะ โอเค ขอชิมหน่อยนะ
โอ้โหแค่นี้ก็ทำกินกันเองได้เลยหนูแย้มเป็นยังไงคะเย็นเหรอลูก
ขอชิมของหนูยิ้มหน่อยนะฝีมือเป็นไงบ้างโหนี่อยากจะนี่มาดูตรงนี้
อะไรอ่ะ ว้าวไหน ขอชิมหน่อย
อร่อยเลยใส่นมข้นลงไป
เนาะเวลาอากาศร้อนๆเนาะง่ายดีเนาะทำใส่ถุงเฉยๆอะ
ทุบแป๊บเดียวไม่ต้องปั่นหรอกนะพอเมื่อกี้แม่ปุ๋ยใส่เครื่องปั่นไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เหมือนบิงซูอะ เอาจริงๆนะเหมือนบิงซูนะ
เหมือนบิงซูมันเรียกว่าปังเย็น
เอานมแช่ไว้อย่างเดียวแล้วค่อยเอาน้ำแดงราดทีหลังก็ได้นะพ่อบอมว่ามันก็เป็นขาวๆไง
นะ
นั่นมันเป็นบิงซู
นี่
โอเค
อันนั้นหมวยตักน้ำแข็งก้อนอยู่นะ
อือหือ
อร่อยมาก
แม่ๆท่านไหนก็ลองไปทำดูนะครับง่ายดี
ทำได้ง่ายๆนะคะหรือน้องๆคนไหนไม่ชอบน้ำแดงจะเปลี่ยนเป็นน้ำเขียวหรือจะไม่ใส่จะใส่แต่นมข้น
นะ
และแช่แต่นมเฉยๆก็ได้นะคะโอเค
โอเค
ลองไปทำทานดูนะคะที่บ้านทำได้เองลูก
จะไม่ชอบกินที่ร้านเพราะเขาจะ ทำตามเดิม
อ๋อเพราะว่าหนูยิ้มหนูแย้มเขาจะใส่พวกท็อปปิ้งเนี่ยค่ะ
เพราะเราจะได้
ที่ร้านค้าหนูยิ้มแย้มไม่ชอบชอบธรรมดา
เยอะ ใช่ อยากจะให้น้องๆดูเนาะตกแต่งอย่างสวยงามเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
โอเค
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปทานกันต่อนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Goodbye.